ล่าสุดนี่ต้องบอกว่าหนักที่สุดเลยก็คือที่จังหวัดตรังเกิดขึ้นซ้ำอีกแล้วผู้ก่อเหตุนอกจากจะเป็นชาวต่างชาติแล้ว
ครับ
ยังเป็นชาวสวิตเซอร์แลนด์เหมือนกันกับกรณีที่ไปเตะคุณหมอ
แต่อันนี้ต้องแยกแยะนะฮะ
ค่ะ
ว่าชาวสวิสส่วนใหญ่เนี่ยน่ารัก
ใช่แล้วชาวสวิสจริงๆพอเขาทราบข่าวเขาก็เสียใจนะแต่มันบังเอิญเป็นชาวสวิสเหมือนกันด้วยอะค่ะแต่รอบนี้ไปเกิดขึ้นที่จังหวัดตรังแล้วฝรั่งชาวสวิสคนนี้นะคะคุณผู้ชมไปต่อยผู้หญิงนี่ค่ะ
นะ ครับ นี่ ดูสภาพฮะด้านหลังผมนี่
หนักเลยอาการสาหัสเพราะว่าดั้งหักคือต่อยไม่ยั้งแล้วจับเอาหัวโขกพื้นน่ะก่อเหตุกลางห้างเลยนะคะคุณผู้ชมล่าสุดเจ้าหน้าที่ก็คุมตัวผู้ก่อเหตุรายนี้ไปสอบเข้มแล้วแล้วก็อย่างที่คุณออฟรายงานเมื่อตอนต้นรายการว่าเดี๋ยวจะมีการเพิกถอนวีซ่าหลังจากนี้ด้วยนะคะเอาไปดูเหตุการณ์นี้กันค่ะ
ครับ
หัวนอบวมหนักด้วยนะ บวมเยอะข้างนี้ก็บวม บวม
ให้ดูสภาพเลยคุณผู้ชมคะเนี่ยคุณป้าเลือดอาบ
โอ้โหนี่ฮะ โอ้โหดูจมูก
ดั้งหักอ่ะ
โอ้
บาดแผลที่เกิดขึ้นกับนางณัชนันท์อายุ53ปีหลังจากถูกนายมาทิยัสชาวสวิตเซอร์แลนด์อายุ61ปีทำร้ายกลางห้างดังในเขตเทศบาลนครตรังเมื่อวานนี้ค่ะแล้วก็ทำให้คุณป้าเนี่ยเจ็บสาหัสเลยนะคะต้องถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลด่วนเบื้องต้นพบว่ามีอาการจมูกหักตาบวมต้องรอการตรวจอย่างละเอียดจากแพทย์ขณะที่ผู้ก่อเหตุถูกเจ้าหน้าที่คุมตัวไปที่สภ.เมืองตรังมีการประสานเจ้าหน้าที่ตำรวจท่องเที่ยวตรังมาร่วมสอบสวนด้วยคุณผู้ชมดูคุณป้าค่ะคิ้วก็แตกอีกนะคะแล้วผู้หญิงตัวเล็กๆอ่ะสู้แรงฝรั่งตัวใหญ่ๆไม่ไหวอยู่แล้วลูกชายของคุณป้าชื่อนายกฤตพงศ์อายุ
ครับ
25 ปีบอกว่าคุณแม่เนี่ยมีอาการป่วยทางเส้นประสาทเพราะถอนฟันผิดซี่เวลาจะไปไหนก็ต้องใช้ไม้เท้าพยุงตัวเดินไม่ค่อยคล่องอยู่แล้วนะคะ เย็นวันเกิดเหตุคุณแม่เดินซื้อของอยู่ในห้างแล้วถูกผู้ก่อเหตุเดินมาเบียดจนคุณแม่เนี่ยเกือบล้มคุณแม่ก็เลยพูดเป็นภาษาอังกฤษไปประมาณว่าช่วยสุภาพนิดหนึ่ง
ฮะ
แค่นี้เลยปรากฏว่าผู้ชายคนนี้โมโหตะโกนโหวกเวกโวยวายแล้วตรงเข้ามาต่อยคุณแม่4ครั้งก่อนจะเดินหนีไปคุณแม่ก็เลยปาขวดน้ำใส่คราวนี้ฝรั่งคนนี้เดินกลับมาแล้วล็อกคอคุณแม่ต่อยซ้ำก่อนจะเอาหัวโขกพื้นอย่างแรงจนเลือดอาบฟกช้ำหลายจุดสุดท้ายก็ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดในห้างแล้วนะคะแต่ว่าด้วยมุมกล้องเนี่ยไม่เห็นเหตุการณ์ขณะที่เกิดเรื่องแต่ยังดีคือกล้องไม่เห็นมีคนเห็นเพราะมันเกิดในห้างมีพยานที่เขาบอกว่าเขาพร้อมจะมาให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่เลยนะคะไปฟังเสียงลูกชายผู้บาดเจ็บกันค่ะ
ปกติแล้วฝรั่งอ่ะเขาเดินมาเบียดแม่ผมจนเกือบล้มเลยครับ แม่ผมก็พูดเป็นภาษาอังกฤษไปแล้วถ้าเกิดแปลก็คือบอกว่า ช่วยสุภาพกับเขานิดนึง แล้วฝรั่งก็หันมาตะโกนโวกเวกโวยวายครับแล้วทีเนี้ยเขาก็มาต่อยแม่ผมไป4 ทีแล้วเขาก็เดินหนีเสร็จแล้วแม่ผมก็เอาขวดน้ำมาปาใส่ทีเนี้ยเขามาผลักแม่ผมล้มเอาเข่าอ่ะมาล็อกคอแม่ผมแล้วก็ต่อย แล้วก็หัวโขกพื้นครับ
โอ้โหโหดมากนะฮะรุนแรงมากนะคุณผู้ชมนะเรื่องนี้ครับทางผู้กำกับสภ.เมืองตรังครับเปิดเผยกับช่องวันของเรานะครับบอกว่าจากการตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยพบว่าฝรั่งคนก่อเหตุเข้ามาอยู่เมืองไทยถูกต้องตามกฎหมายครับถือวีซ่าพำนักบั้นปลายใช้ชีวิตหลังเกษียณและเพิ่งจะต่อวีซ่าเมื่อวันที่
ค่ะ
28 ตุลาคมปีที่แล้วครับวีซ่าเนี่ยจะหมดอายุก็คือพฤศจิกายนปีนี้ก็คือ 1 ปีนะฮะไม่พบประวัติแบล็คลิสต์หรือว่ามีการทำผิดกฎหมายแต่อย่างใด ส่วนทางคดีคุณผู้ชมครับโอ้โหเมื่อคืนนี้เนี่ยตำรวจเนี่ยสอบปากคำเข้มเลยนะฮะนายสตราแมนเนี่ยแต่เจ้าตัวเนี่ย ไม่ยอมตอบอะไรเลยฮะเนี่ย
ค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมเห็นเนี่ยก็คือจะนั่งเครียดนั่งเงียบไม่พูดคุยไม่ตอบไม่ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่แม้ว่าจะมีตำรวจจากกองบังคับการตำรวจท่องเที่ยวตำรวจจากตม.ตรวจคนเข้าเมืองมาร่วมสอบปากคำนานกว่า 9 ชั่วโมงก็ตามเนี่ยเขาพูดอย่างเดียวเป็นภาษาอังกฤษนะว่าเขาจะกลับบ้านนะคือพูดแค่นี้เลยนะครับตอนนี้ตำรวจก็เลยแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บสาหัสกับนายสตราแมนคนนี้ส่วนการเพิกถอนวีซ่าครับขณะนี้ก็ได้ประสานกับทางตม.ให้พิจารณาแล้วครับ
ค่ะ ค่ะ
เมื่อคืนเนี่ยเราใช้วิธีการแจ้งข้อหา ตามปวิอาญาเนี่ยเพราะไม่ใช่เหตุซึ่งหน้า แจ้งข้อหาแล้วก็เดี๋ยวนำตัวไปฝากขัง ผมประสานกับตม.ให้ผมดำเนินคดีไปตามกฎหมายก่อนแจ้งข้อหาอะไรแล้วแล้วก็เดี๋ยวนำตัวไปให้ศาลขังแล้วก็ให้ศาลดำเนินคดี แล้วก็เดี๋ยวก็รายงานไปตาม ลำดับชั้นเดี๋ยวก็ทางตม.จะพิจารณาเองครับ
ส่วนเมื่อคืนนี้ครับตำรวจแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 10 บ้านโคกพลาที่จังหวัดตรังครับไปตรวจสอบบ้านเช่าหลังนี้เนี่ยฮะส่องไฟกันใหญ่เลย คือบ้านหลังนี้เนี่ยเป็นบ้านที่ชายชาวสวิสคนนี้เช่าอยู่ครับพบว่าเป็นบ้านปูนชั้นเดียวประตูหน้าบ้านเนี่ยล็อกด้วยแม่กุญแจแบบใส่รหัสถึง2ตัวนะครับในบ้านอย่างที่เห็นนะเปิดไฟไว้1ดวงมีเศษไม้เศษวัสดุกองระเกะระกะหน้าบ้านวงกบหน้าต่างเนี่ยตีไม้คาดซ้อนทับเหล็กดัดไว้อีกชั้นอย่างแน่นหนานี่ฮะก็พยายามส่องกันใหญ่เลยว่าจะเข้ากันยังไงนะครับส่วนหน้าบ้านมีรถ2คันครับมีเก๋ง Honda Civic สีบรอนซ์เงินรุ่นเก่าจอดคลุมผ้าอยู่แล้วมีกระบะ Isuzu ตอนครึ่งสีเขียวอีก1คันและยังมีมอเตอร์ไซค์ชอปเปอร์สีดำจอดคลุมผ้าอีก1คันนะครับทีนี้จังหวะที่เจ้าหน้าที่ไปเนี่ยด้วยความที่ล็อกแบบแน่นหนาก็พยายามจะตะโกนเรียกนะครับไม่มีเสียงตอบรับ
ค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยไปสอบถามจากเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านก็บอกว่าบ้านหลังนี้เนี่ยก็คือเป็นของชายชาวสวิสคนนี้แหละ
ค่ะ
ที่มาอยู่กับภรรยาชาวไทยได้หลายปีแล้ว
แล้วที่ผ่านมาเนี่ยชาวบ้านบอกว่าชายชาวสวิสคนนี้นะคะไม่ค่อยสุงสิงกับใครมีพฤติกรรมแปลกๆเดินทั้งวันบางทีเดินโดยไม่ใส่เสื้อไปไกลๆหลายกิโลเมตรถ้าจะขับขี่รถก็มักจะขี่มอเตอร์ไซค์ chopper คันที่จอดอยู่หน้าบ้านบางครั้งมีอารมณ์ฉุนเฉียวมักจะทะเลาะและลงไม้ลงมือกับภรรยาบ่อยๆ
อืม
ปกติฝ่ายหญิงจะอยู่บ้านตลอดไม่ค่อยไปไหนนะคะแต่ล่าสุดเนี่ยทางฝ่ายหญิงหนีไปอยู่จังหวัดกระบี่ได้ประมาณ1เดือนแล้วซึ่งตัวผู้ก่อเหตุก็ยอมรับกับตำรวจว่าทะเลาะกับภรรยาและภรรยาก็หนีไปส่วนตัวเองเนี่ยกินยาประจำตัวมาโดยตลอดแต่ไม่ยอมบอกว่าเป็นยาชนิดใดนะคะ
ครับ
ขณะที่คืบหน้าล่าสุดเช้าวันนี้รองผู้ว่าราชการจังหวัดตรังรวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ลงพื้นที่ไปเยี่ยมแล้วก็มอบกระเช้าให้กับคุณป้าณัชนันท์ที่โรงพยาบาลตรังนะคะโดยมีทางเจ้าหน้าที่เนี่ยคาดการตรวจอาการแล้วบอกว่าคุณป้าน่าจะต้องใช้เวลาในการรักษาไม่ต่ำกว่า1เดือนถึงจะหายเพราะมีอาการกระดูกแตกด้วยคุณป้าบอกตอนนี้อาการมึนๆค่ะปวดตรงบ่าและไหล่รู้สึกว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยจงใจจะเน้นทำร้ายบริเวณดวงตาซึ่งตอนนี้คุณป้าบอกว่าเริ่มมองเห็นไม่ชัดมีน้ำตาไหลตลอดกระดูกที่จมูกแตกคุณหมอเย็บไปตอนนี้8เข็มปากช้ำเล็กน้อยนะคะเนี่ยป้าบอกว่าคงจะต้องอยู่โรงพยาบาลต่อไปอีกระยะใหญ่เลยอะค่ะเดี๋ยวต้องดูว่าหลังจากนี้ถ้ามีการต้องรักษาเพิ่มเติมมีอาการอะไรเพิ่มเติมต้องพิจารณาในเรื่องของการแจ้งข้อหากับผู้ก่อเหตุไหม
ครับ โอ้โฮ ครับ อืม
ขณะเดียวกันยังมีข้อมูลด้วยจากคนที่อยู่ในเหตุการณ์ตัวครอบครัวของผู้บาดเจ็บเนี่ยตอนที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะ
ครับ
อย่างที่บอกมันเกิดกลางห้างแต่เขาบอกตอนเขาถูกฝรั่งทำร้ายหนักๆเลยเนี่ย
อืม ครับ
ไม่มีใครมาช่วยเลยนะมีแต่คนมามุงแต่สุดท้ายเนี่ยอาจจะตกใจด้วยอะไรด้วยสุดท้ายเจ้าหน้าที่ของทางห้างก็เข้ามาปฐมพยาบาลแล้วก็กดเรียก1669ให้มาพาตัวคุณป้าเนี่ยส่งเข้าห้องฉุกเฉิน
อืม เออ เนี่ยครับ คือจริงๆหลายคนก็ตั้งคำถามนะฮะว่าทั้งเรื่องของรปภเรื่องของพลเมืองดีที่จะไปช่วยเนี่ยโอ้โฮห้างเนี่ยมันจะไม่มีใครเห็นไม่มีใครได้ยินไม่มีใครรู้เลยหรือ
ค่ะ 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 แต่สุดท้ายตอนนี้คนที่เขาเห็นน่ะเขาก็จะช่วยในมุมว่ากล้องเนี่ยจับภาพมุมตอนเกิดเรื่องไม่ได้เนี่ยก็จะไปเป็นพยานแต่ว่าความคาใจอีกด้านหนึ่งไอ้วินาทีเกิดเหตุเนี่ย
อืม ครับ อืม ใช่ไหมครับ
ถ้ามีรปภ.หรือมีใครสักคนเข้ามาช่วยห้ามเนี่ยอาจจะไม่หนักเท่านี้
อืม เนี่ยฮะแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็ต้องไปตรวจสอบนะฮะว่าทำไมฝรั่งคนนี้ถึงโหดเหี้ยมขนาดนี้
ค่ะ ค่ะ
นะเพียงแค่มีการพูดคุยกันที่อาจจะไม่เข้าหู
ค่ะ
ต้องต่อยผู้หญิงไทยขนาดนี้เชียวหรือ
แล้วเขาไม่ใช่นักท่องเที่ยวละเขามาอาศัยอยู่ในพื้นที่จังหวัดตรังเนี่ยชาวตรังก็ไม่สบายใจอย่างนี้ฉันก็เป็นคนตรังใช่ไหมพี่น้องคนตรังก็ไม่สบายใจมาเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นแล้วเวลาชาวต่างชาติมาเนี่ยไม่ใช่แค่ที่ตรังที่ไหนก็แล้วแต่
อืม ใช่ไหมฮะ อืม ครับ อืม
เราคนไทยดีใจจะตายฝรั่งหรือชาวต่างชาติชาติไหนก็แล้วแต่มาอยู่เนี่ยเขาเลือกบ้านเราเป็น
นะ
สถานที่อยู่บ้านปลายสุดท้ายเนี่ยมาเกษียณอยู่บ้านเราเนี่ยเราดูแลมิตรจิตมิตรใจกัน
ครับ ครับ
หลายคนส่วนใหญ่ด้วยซ้ำเนี่ยน่ารักกับคนไทยกลับคืนมาแต่มันก็มีบางคนที่มีพฤติกรรมแบบนี้ก็คงต้องจัดการอย่างเด็ดขาดด้วย
ใช่ครับ ทีนี้คำถามก็คือว่าฝรั่งหรือว่าต่างชาติที่มาแล้วมีพฤติกรรมแบบนี้กลางแบบนี้
ค่ะ
เราจะจัดการกันอย่างไรนะครับ